สวัสดีครับทุกคนนะฮะกลับมาแล้วนะครับ กับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นะครับวันนี้นะฮะวันเสาร์ที่ 14 กันยายนนะครับก็ ศึก ฟาดแข้งที่ ได้รับความนิยมที่สุดบนเมืองมนุษยชาตินะครับ <laughs> พรีเมียร์ลีกครับนะฮะจะต้อนรับกันด้วย คู่ หัวค่ำเลยนะฮะ 6:30 นนะครับก็ วันนี้นะครับ นักบุญเซาแทมป์ตันนะครับจะเปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของ ทีมอภิมหามหึมา ยิ่งใหญ่ตระการตามมโหฬารบานตะไทยนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมที่เก่งที่สุดบนเมืองมนุษยชาตินะครับ <coughs> นักบุญก็จะมาเจอปีศาจแดงวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปกันทีละคู่นะครับก็เก่งก่อนเกมวันนี้นะครับ ก่อนอื่นขอบคุณมากนะฮะขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมไลฟ์กันทุกๆคืนนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับใครชอบหรืออยากจะติดตามก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ support กันด้วยนะฮะกราบขอบพระคุณ ทุกๆคนที่รักและก็เมตตากัน เซาแทมป์ตันนะครับก็ คู่นี้นะครับใน <coughs> โทษนะตื่นเช้าๆมันก็จะแบบ ตันๆนิดนึง ถ้าสมองไม่ไหลลื่นอย่าว่ากันนะฮะ14 เกม หลังสุดในพรีเมียร์ลีกนะฮะ14 เกมหลังสุดที่เซาแทมป์ตันเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ต้องบอกกันว่าแมนยูไม่แพ้เลย วันนี้คือบอกได้เลยว่า มันต้องเป็น loop นี้แหละ นะฮะถ้าถามว่าเกมไหน ที่จะ สร้างความมั่นใจให้กับ พลพรรค เราเรดอาร์มี่ก็ต้องเป็นเกมนี้เท่านั้นนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งกลับเลื่อนชั้นขึ้นมาจากแชมเปี้ยนชิพนะครับเตะไปแล้ว3นัด แพ้3นัด นะครับ ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเตะไปแล้ว3นัด ชนะ2ไม่ใช่ชนะ2แพ้2ชนะ1และเกมล่าสุดนี้ที่แพ้นี่คือแพ้คาบ้าน แพ้ใครวะเดี๋ยว เดี๋ยวนะจำไม่ได้นะไม่เป็นไรแต่ว่าแมนยูเพิ่งแพ้ไปแหละนะฮะ คาบ้านไปนะครับ 3-0 ก็หลังจากเกมนั้นก็จะมีควันหลงเยอะแยะมากมายนะครับทั้ง อดีตนักเตะแมนยูออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งแฟนบอลทั้ง commentator สื่อของอังกฤษนะครับรวมถึงนักข่าว ก็ออกมา ยุแยงตะแคงรั่วให้กับเทนฮากแล้วก็สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนูเชื่อว่า ผ่านตรงนั้นมาได้ นะครับก็ถือว่าโอเคเพราะว่าโอ้โหตอนนั้นมันรุมเร้ามากนะครับหลายๆกระแสหลายๆทิศหลายทางนะครับแต่ว่า วันเนี้ยหนูว่า หลายๆอย่างมันจะดีขึ้นสำหรับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ ก็ เราจะดูตัวผู้เล่นกันนิดหนึ่งนะฮะของเซาเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกนะแต่ว่าตัวผู้เล่นของแมนยูที่คาดว่า น่าจะลงทำการแข่งขันมีใครกันบ้าง คือ หนูขออนุญาตนะฮะ ผู้รักษาประตูอองเดรโอนาน่านะครับ หนูมั่นใจว่า มาร์ติเนสจะจับคู่กับมาไทเดลิกนะครับแบ็กซ้ายเป็นดาจิมไม่ใช่ <laughs> แบ็กซ้ายดาโล แบ็กขวาก็มัสลาอุยนะครับแล้วก็ เห็นว่าจะเป็นเกมเดบิวต์ของ อุกาเต้นะ หนูไม่รู้ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าเป็นตัวสำรองแต่เขาบอกว่า มีชื่อไปรับใช้ทีมชาติ กลับมาแล้วก็น่าจะ ได้อะนะฮะก็ ถ้าได้ สิ่งที่หนูคาดเดาไว้คือน่าจะเป็นคาซิมิโร่กับ อุกาเต้ แต่คนถามว่า drop ครอบบี้เมนูเลยเหรอหนูว่า drop ได้ ถ้าไม่ drop ครอบบี้เมนูเนี่ยแล้วถ้า drop คุณลุงเกษมวิโรจน์จริงๆเนี่ยหนูว่า ปัญหาภายในทีมมันก็จะเกิดขึ้นอีก นะครับก็ต้องอยู่ที่ว่า อีริกเทนฮากจะรับมือยังไงกับ ปัญหาตรงนี้ภายในทีมที่มันเกิดขึ้นมาคือแน่นอนแหละในศึกแดงเดือดที่ผ่านมามีความผิดพลาดเกี่ยวกับตัวคาซิมิโร่เยอะพอสมควรนะครับหลายๆคนก็อาจจะมุ่งเป้า มุ่งตรงไปที่กองกลางตัวนี้แต่หนูมองว่า ฟุตบอลมันเล่นเป็นทีมครับ ก็ถามว่าผิดไหมก็ผิดแหละนะพลาดไหมพลาดแหละทั้งคอบบี้เมนูทั้งคาซิมิโร่แต่ว่า คาซิมิโร่เนี่ยจะโจ่งครึ่มหน่อยนะจะแบบโจ่งแจ้งไปหน่อย ในการผิดพลาดนะครับสองครั้งสองครา หนูมองว่าน่าจะเป็นคาซิมิโร่กับอุกาเต้ นะเอาลงคู่กัน นะครับ drop คอบบี้เมนูไปก่อนนะครับหน้าต่ำบรูโน่แฟร์นันนะครับฝั่งซ้ายมาคัสแรดฟอร์ดฝั่งขวา ฮาเลนโดกานาโช หน้าอาจารย์ดูดอกกระโดนนะฮะโจชัวเซ็กซี่ แต่ ถ้าใจหนูว่าหนูอยากให้ drop แรดฟอร์ดหนูไม่รู้ว่าแฟนๆแมนยูคิดเหมือนกันหรือเปล่า ในเมื่อกานาโชทำผลงานดีก็เอากานาโชเล่นซ้ายแล้วก็อามัดเดียโลเล่นขวา แต่ก็หนูเชื่อว่าอีริกเทนฮากก็ไม่กล้า drop แรดฟอร์ดหรอก ก็ต้องเอาแรดฟอร์ดลงนะครับ เมื่อปีที่แล้วไม่ได้เจอกันเพราะว่าเซาแทมป์ตันนะฮะตกชั้นไป นะครับ ใช่ไหม ก็แต่ว่าปี 2022-2023 เนี่ยได้เจอกันนะครับบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 0-0 นะครับบ้านเซาท์แฮมป์ตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกชนะ 1-0 ว่ะ4นัดหลัง ที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับยิงไม่เยอะเลย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะปี 2021-2022 ก็เสมอกัน 1-1 ทั้งเหย้าและเยือนนะครับ มองว่า รูปแบบของเกมนะครับ ในวันนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างที่บอกครับว่า เจอกับทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นเข้ามา ใช่ครับยอมรับว่าเซาท์แฮมป์ตันก็อาจจะเป็นทีมที่เคยฝากรอยแผลไว้ให้กับ แฟนๆปีศาจแดง เยอะพอสมควรในอดีต แต่ว่าณปัจจุบันนั้นเราต้องยอมรับกันตรงๆว่าจากทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วก็ ตัวผู้เล่นหลักๆก็กระจัดกระจายก็คือไม่ได้อยู่ช่วยรับใช้ทีมคือพอทีมตกชั้นมันก็แพ้แตกอ่ะ เพราะฉะนั้นหนูมองว่า หนูมองทุกเหลี่ยมมุมไม่มีมุมไหนที่เซาท์แฮมป์ตันจะ ชนะ แมนยูได้ นะครับอันนี้คือทัศนะของหนูไม่ได้เจิมนะบอกก่อนไม่ได้เจิมอันนี้วิเคราะห์วิจารณ์จริงๆ เอาตรงๆเลยนี่วิเคราะห์วิจารณ์จริงๆคือหนูมองว่า ด้วยการที่ แมนยูเนี่ยออกสตาร์ทไม่ค่อยดีนักมีความผิดพลาดของนักเตะหลังจากที่โค้ชออกมาให้สัมภาษณ์ ก็จะมีอดีตศิษย์เก่าออกมาพูดนู่นพูดนี่ในช่วง FIFA Day หรือว่าในช่วงเบรกทีมชาติไปเนี่ย แมนยูโดนข่าวหลายกระแสเหมือนกันเยอะแยะมากมายนะครับแต่หนูเชื่อว่าเกมนี้มันจะเป็นเกมที่กู้ศรัทธานะกู้วิกฤต กลับมาให้ได้ ก็มองว่าน่าจะนะครับ เป็นเกมที่ แมนยูต้องครองเกมบุกอ่ะเข้าใจไหมคือคุณจะมางองแงงแบบเล่นกับทีมใหญ่ไม่ได้ นะครับหนูเชื่อว่าเกมนี้แมนยูจะครองเกมบุกแต่ถามว่า มันจะเป็นเกมที่แบบว่า อูฟูฟูฟ้าหรือแบบเฮ้ย หนูว่ามันก็คงไม่ขนาดนั้นนะแต่ว่า วันนี้ปิดประตูแพ้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ ชนะเท่านั้นดูปาก aramboy ชนะเท่านั้น <coughs> แพ้ถือว่าแย่ ไม่ใช่เสมอถือว่าแย่แพ้นี่ อับอาย นะครับเอาจริงๆ ก็ ขอฟันธงลงสกอร์ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกชนะเซาท์แฮมป์ตัน3-1ก็ได้3-1อ่ะ มองว่ากานาโชน่าจะยิงได้นะครับซ็อกซี่น่าจะยิงได้ อีกคนนึงไม่รู้นะฮะอาจจะเป็นแรดฟอร์ดก็ได้ นะครับหรือเจ็คซี่ซ็อกซี่2เม็ดกานาโช2เม็ดอะไรเงี้ย แต่มองว่า ก่อนหน้านี้ ย้อนกลับมาปี2ปีสกอร์มันไม่ได้เยอะมากแต่มองว่าปีนี้น่าจะ มันเก็บกด แมนยูเก็บกดอัดอั้น ต้องจัดแล้ว มาคู่3 ทุ่มนะฮะไบรตันกับอิปสวิชทาวน์ ไบรตันเนี่ย เล่นมานะครับ ดีมากนะฮะ เปิดหัวมากับโค้ชคนใหม่ในวัย 31 ปีนะครับแล้วก็ล่าสุดเพิ่งได้ เขาเรียกอะไรอะโค้ชยอดเยี่ยมประจำเดือนนะสิงหาคม ใช่ไหม สิงหากันยาใช่ โค้ชยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมนะครับเป็นโค้ช เขาเรียกอะไรอะ เป็นโค้ชฝีมือดีนะครับเป็นโค้ชเยาวรุ่นนะครับ31 ปีแล้วก็ มาทำให้ไบรตันดูมีความน่ากลัวมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้อิปสวิชทาวน์น้องใหม่ ก็ต้องบอกกันว่า ก็โชคร้ายที่มาเจอไบรตันณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมาคอยติดตามว่าไอ้กระบองอาถรรพ์เนี่ยมันจะทำอะไรโค้ชคนใหม่ไบรตันได้ไหมเพราะว่าล่าสุด เพิ่งได้ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมไป นะครับ หนูฟันธงว่าไบรตันชนะอิปสวิชทาวน์3-0นะครับ นะฮะ อาจจะฟันธงลงสกอร์เยอะตัวหน่อยเพราะว่าเก็บกดไง ช่วงเบรกทีมชาติแม่งไม่ได้ดูบอลสโมสรเลย <laughs> อ่ะคริสตัลพาเลซกับเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้ไม่ต้องบอกอะไรกันเยอะหนูเชียร์เลสเตอร์ทั้งใจนะครับวันนี้เลสเตอร์บุก เสมอคริสตัลพาเลซ1-1ฟูลแลมกับเวสต์แฮมนะครับคู่นี้ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับก็จะกินกันยากหน่อยแล้วก็มันจะมีความ ไม่ยอมกัน นะครับฟูลแลมกับเวสต์แฮมคู่นี้หนูให้2-2นะครับ ฟูลแลมไม่แพ้ หนูให้ฟูลแลมไม่แพ้ นะครับ3 ทุ่มมี1คู่นะครับมาไล่เรียงกันไปก็จะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเบรนท์ฟอร์ด เห็นข่าวว่า เออร์ลิง เบราท์ฮาลันด์เนี่ยคุณลุงของเขาที่เขารักและเคารพเหมือนคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิต ไม่รู้ว่าเขาจะขอตัวไปงานของคุณลุงหรือเปล่านะครับต้องคอยติดตาม คือเออร์ลิง เบราท์ฮาลันด์เนี่ย นะฮะได้นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมเพราะว่า ไม่ต้องพูดหรอกนะมองตาก็รู้ใจ สิ่งที่เรารู้ว่าอะไรเกิดขึ้น3 นัด 7 ลูกนะฮะแฮตทริกมาจาก2เกมล่าสุดนะฮะ อันนี้ภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะถ้าวันนี้หนูว่าแมนซิตี้ส่งเออร์ลิง เบราท์ฮาลันด์ลงหรือว่าเขาไม่ได้ไปงานของคุณลุงนะ ก็มีโอกาสจะแฮตทริกในแฮตทริก งงไหม แฮตทริกของแฮตทริกอะ ก็คือสามารถทำแฮตทริก3เกมติดต่อกันได้ ถ้าเออร์ลิง เบราท์ฮาลันด์ลงนะครับเพราะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดก็ถามว่า ก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนก่อนหน้านี้นะฮะตอนที่มี อีวานโทนี่อยู่ ก็แมนซิตี้หนูว่าไม่น่าพลาดหรอกครับนะเล่นในบ้านทีมใหญ่ขนาดนี้นะครับไม่ต้องไปพูดอะไรกันเยอะนะฮะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามาตรฐานของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันเยอะแค่ไหนนะครับ จะขาดไปเท่านั้นเองแต่วันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ปิดประตูแพ้ นะครับไม่แพ้ ไม่เสมอหนูว่าชนะ มากหรือน้อยเท่านั้นเองนะครับอ่ะ อีกคู่หนึ่งที่อาจจะต้องใช้เวลา คุยนะฮะ เอางี้ละไปแอสตันวิลล่ากับเอเวอร์ตันก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวขอเป็นลิเวอร์พูลปิดท้ายนะครับแอสตันวิลล่ากับเอเวอร์ตัน หนูต้องบอกก่อนว่าเอเวอร์ตันเนี่ยเข้าขั้นวิกฤตหนูเคยเอาใจช่วยเอาใจเชียร์2นัดก่อนหน้านี้นะครับเตะมา3นัดนะฮะเสีย8ยังมี0คะแนนนะครับแอสตันวิลล่าก็เตะมา3นัดนะครับชนะ2แพ้1ในบ้านเก่งอยู่แล้วนะครับหนูบอกเลยในบ้านนี่ก็คือบ้านแอสตันวิลล่านี่ค่อนข้างที่จะ หาคนที่จะมากำราบเขายากมาก นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะก็เป็นไปได้นะฮะ บ้านแอสตันวิลล่าปีที่แล้วนะครับ เอเวอร์ตันนะฮะเป็น2เวยไป4เมล็ดนะครับส่วนบ้านเอเวอร์ตันเสมอกัน 0-0 เจอกันในถ้วยนะครับ คาราบาวคัพ ใช่ไหมใช่ นะฮะบ้านแอสตันวิลล่าเอเวอร์ตันบุกชนะ 2-1 นะครับเกมนี้หนูเชื่อว่า คูดูส คูดูสแล้วก็อะไรเดี๋ยวนะจำชื่อไม่ได้ของแอสตันวิลล่าเนี่ย มันมีจาร์ลโบวินแน่นอนแต่มันมีคูดูส ไม่ใช่ดิใช่ดิคูดูสไหม แอสตันวิลล่าโทษทีฮะ แอสตันวิลล่าอ๋ออามาดูโอนาน่าโทษทีฮะ อามาดูโอนาน่านะครับโอลิวัตกินนะครับ โอนาน่าเล่นดีมากพอย้ายมาจาก อ้าว เจอทีมเดิมนี่ อามาดูโอนาน่าใช่ไหม คู่นี้นะฮะแอสตันวิลล่าเปิดบ้าน ชนะ เอเวอร์ตันนะฮะ3-0นะฮะหนูคาดว่านะ คาดว่า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ บอร์นมัธ เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเชลซีนะครับก็ บอร์นมัธก็เป็นทีมที่ถือว่ายกระดับตัวเองขึ้นมาจาก ก่อนๆเยอะมาก นะครับ แล้วก็ นัดล่าสุดนะครับเพิ่งบุกไป ชนะนะฮะเอเวอร์ตันจำได้ไหมนำ2ลูก แพ้ 3-2 ยิง90บวก90บวกโอ้โหตายแล้วนะฮะนั่นแหละนั่นที่หนูฟันธงเอเวอร์ตันน่าจะชนะบอร์นมัธในบ้านหนูเอาใจช่วยนะเอเวอร์ตัน แต่พอหลังจากนั้นแล้วหนูรู้สึกว่า ไม่ไหวเกมรับไม่ไหวหนู ก็ต้องกราบขอโทษแฟนๆเอเวอร์ตันด้วยนะครับหนูมองว่าเอเวอร์ตันลำบากนะ หลังจากกระเสือกกระสนมา กระเสือกกระสนมา2 ปีแล้ว นะฮะ2 หรือ 3 ปีด้วยซ้ำ นะครับหนูเชื่อว่าน่าจะ คือเอเวอร์ตันต้องบอกก่อนว่าเอเวอร์ตันไม่เคยตกชั้นนะตั้งแต่เป็นพรีเมียร์ลีกมาเอเวอร์ตันไม่เคยตกชั้นไปเล่นแชมเปี้ยนชิพ หรือดิวิชั่น 1อ่ะนะฮะ บอร์นมัธ กับเชลซี นะครับ ก็ คู่นี้หนูมองว่า นะเชลซีถ้าอยากจะ กลับมานะครับถ้าอยากจะกลับมามีลุ้น ในการติด top four หรือว่าก็ยังมีโอกาสแย่งแชมป์ได้อยู่เพราะว่าตัวก็ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเปโดเนโต นะครับแล้วก็มี มาดูเอเก้ มาดูเอเก้เล่นในทีมชาติอังกฤษอ่ะโอ้โหหนู ปวดหัวจัง ลีลาเยอะไปหน่อยนะฮะนี่คือแจ็คสัน วันนี้ <coughs> บอร์นมัธกับเชลซีหนูฟันธงว่าเชลซีจะบุกชนะบอร์นมัธ2-1นะครับคู่ตี 2นะ ส่วนมา คู่สุดท้าย ของการคอมเมนต์แต่เป็นคู่ตอนช่วง 3 ทุ่ม <laughs> ขอย้อนกลับมาสักนิดหนึ่งนะฮะในช่วง 3 ทุ่มนะฮะลิเวอร์พูลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ นะครับก็ นัดเนี้ย นะครับถึงแม้ว่าจะขาดฮาร์วีย์ เอลเลียตนะฮะ7 เกมนะครับก็ในช่วง ฟีฟ่าเดย์หรือว่าโปรแกรมของทีมชาติเนี่ย ลิเวอร์พูลไม่ค่อยมีข่าวร้ายอะไรนอกจากฮาร์วีย์ เอลเลียตนะครับแต่ตัวผู้เล่นหลักๆก็ยังฟิตอยู่แล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บกลับมาจากทีมชาติด้วย นะครับ ตัวผู้เล่นที่หนูคาดว่าน่าจะลงสนามเพราะว่าก่อนเกมเนี่ย นะฮะ อาร์เนอร์เขาออกให้สัมภาษณ์ว่าปกติเขาไม่ค่อย rotation ทีมเท่าไหร่แต่ว่าหลังจากที่ดูโปรแกรมเนี้ย22 วันเราจะเตะ7 นัดเท่ากับว่า3 วัน 1 นัด3 วัน 1 นัดเพราะฉะนั้น ผู้เล่นหลัก ไม่ไหวหรอก นะครับ ต้อง rotation นะครับ ก็ หนูมองว่าการ rotation เนี่ยมันจะเริ่มจากวันนี้เพราะว่าเล่นในบ้านเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์นะ ผู้รักษาประตูเป็น อาริซอนบ็อกเบเกอร์พ่อหมีนะครับแบ็กซ้ายน่าจะเป็นแอนดรูโรโบสันแบ็กขวาน่าจะเป็นเทรนต์เพราะว่าได้รับ เขาเรียกอะไรได้รับนักเตะยอดเยี่ยม2 นัดในช่วงเบรกทีมชาติก็อาจจะเป็นกำลังใจที่ดีแล้วกลับมาอาร์เนอร์เขา ก็ชื่นชมครอปเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อาร์เนอร์เขาก็ชื่นชมเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ว่าเฮ้ยคุณเล่นดีมากเลยนะกับทีมชาติอะไรเงี้ยจนได้ man of the match นะครับหนูมองว่า คู่เซนเตอร์นะครับถ้าเป็นหนู หนูจะพักฟานไดจะส่ง ยาเลวควันซ่ากับ อิบราฮิมาโกนาเต้ลงนะครับซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน นะครับ กลางเนี่ย หนูไม่รู้ว่าแม็กก้าจะกลับมาฟิตสมบูรณ์หรือยังอาร์เนอร์อาจจะบอกเฮ้ยพักก่อนเลยก็ได้นะแต่ให้ไลอันกราเฟนแบกลงแน่ๆล่ะ จะกองกลางก็จะมีเคอร์ติสโจนและกราเฟนแบกและ โดมินิกโซบอสไล นะครับเป็นเบอร์6ก็คือกราเฟนแบก นะครับแล้วก็โซบอสไลกับเคอร์ติสโจนก็ช่วยฝั่งซาร่ากับฝั่งหลุยส์ดิอาร์ตนะครับ ส่วนหน้า3ตัวนะครับหน้าซ้าย หนูก็ว่า อาร์เนอร์คงยังจะให้โอกาสหลุยส์ดิอาร์ตก่อน นะครับเพราะว่ามันก็ฟอร์มดีต่อเนื่องแล้วไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้อง drop หลุยส์ดิอาร์ตนะฮะก่อนอันนี้ก็ยิงใครไป2เม็ดวะเดี๋ยว โขกลูกนึงอ่ะกับแปรเท้าขวาลูกเดี๋ยวนะ จำไม่ได้ยิงใครไป2เม็ด ฟอร์มมันดีอะก่อนนั้นเนี้ยนะบุกไปชนะใครวะเดี๋ยว จำไม่ได้นะ ไม่รู้แต่จำไม่ได้ว่าชนะใครแต่ชนะแหละหลุยส์ดิอาร์ตยิง2ลูกแล้วก็โมฮาเหม็ดซาร่ายิง1ลูก ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงของหลุยส์ดิอาร์ตหนูมองว่าอาร์เนอร์สล็อตนะฮะ ก็คงจะต้องให้เป็นตัวจริงนะส่วนจะเปลี่ยนตัวออกไหมอะไรยังไงเดี๋ยวดูรูปเกมทีหนึ่ง หน้าซ้ายหลุยส์ดิอาร์ต หน้าขวาเป็นบังโมโมฮาเหม็ดซาร่านะครับเพิ่ง ไปเล่นให้อียิปต์นะฮะแล้วก็ยิงประตูชัยชนะ1-0แล้วก็ก่อนที่จะเบรกทีมชาติเนี่ยซาร่าก็เพิ่ง assist ไปแล้วก็ยิงไป ยิงใครวะเดี๋ยว จำไม่ได้โทษทีข้อมูลบางทีตื่นเช้าๆมันจะจำไม่ได้เลยนะ ซาร่ายิงใครวะ assist 2อะ assist 2ยิง1จำไม่ได้โทษทีนะแต่ว่าก็ แต่คร่าวๆเนี่ยชนะ 3-0 นะครับเขาเล่นในบ้านแล้วก็ไปชนะเขาถึงบ้านเลยแต่จำไม่ได้ว่าทีมอะไรช่างมันเถอะนะฮะก็ หน้าขวายังน่าจะเป็นโมฮาเหม็ดซาร่าอยู่นะครับ หรือถ้าอาร์เนอร์ใจถึงอาจจะเป็นเกมเดบิวต์ ให้เคียซ่าลงตัวจริงเลยก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะหนูมองว่า แต่หนูเชื่อว่าเขาก็ยังคงถนอมน้ำใจซาร่าแหละเอาซาร่าลงไปก่อน นะฮะนาทีที่50 60ค่อยเปลี่ยนตัวออกก็ว่ากันไปหน้าเป้าหนูก็ยังเชื่อว่ายัง อาจจะนะ <coughs> ไม่รู้ดิโก้โชต้าได้ไปเล่นในทีมชาติหรือเปล่าไม่ได้ดูเลย ได้ลงหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้ดูนะฮะแต่ว่าหน้าเป้า หนูว่า ถ้าอาร์เนอร์เขาให้ สัมภาษณ์ว่ามันต้อง rotation เนี่ยอาจจะเป็นดาร์วินนูนเยส แมตช์นี้แหละ เป็นแมตช์ที่จะต้องใช้ เขาเรียกอะไรใช้เรียกกำลังใจ เรียกศรัทธาเรียกโมเมนตัมทุกอย่างที่จะ กลับมาสู่ตัวดาร์วิน นูเยส <coughs> คือเล่นในถิ่น แอนฟิลด์ ทำอะไรได้หนูว่าแฟนบอลพร้อมที่หนุนหลังอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับลิเวอร์พูลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ หนูขอใช้คำนี้ว่าปิดประตูแพ้ นะครับ ถ้าย้ำนะถ้าคุณยังอยากจะ ติด top four ถ้าคุณยังอยากจะมีลุ้นในกลุ่มหัวตาราง แมตช์นี้ ไม่อนุญาตให้พลาด พลาดนี่หมายความว่าเสมอก็พลาดนะ เจอกับเซาแธมป์ตันในบ้านเนี่ย ไม่ใช่สินั่นแมนยูโทษที เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้านเนี่ย เสมอไม่ได้นะไม่อนุญาตให้เสมอเข้าใจว่าฟอเรสต์เคยมาแบบเป็นแบบจอมแสบ อัดลิเวอร์พูลเข้าใจ แต่วันนี้ไม่อนุญาตให้เสมอ ไม่อนุญาตให้แพ้ถ้านะครับย้ำถ้าคุณยังอยากอยู่ในกลุ่มหัวตารางหรืออยากเกาะกลุ่มไปเรื่อยๆ นัดนี้ไม่พลาด แฟนโทรสกอร์ครับลิเวอร์พูลชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์3-0 clean sheet นะครับ ก็ อย่างที่หนูบอกไปว่าอยากให้จับตามองก็คือน่าจะเป็นเกมเดบิวต์ของเคียซ่า หนูเชื่อว่าหลายๆคนตั้งตารอคอยเพราะว่าได้ลงเกมกับเยาวชนแล้วนู่นนี่นั่นแล้วนะเคียซ่าน่าจะได้ลงตัวจริงหรือสำรองนั้นไม่ทราบนะครับ ก็ คาดว่าน่าจะมีโมเมดซาร่า เป็นอีกไม่ assist ก็ยิงซาร่าเนี่ยหนูว่าไม่ assist ก็ยิงนะครับ ก็ลองมาดูกันว่าวันนี้ จะทำได้ตามเป้าไหมนะฮะขอให้ทุกคนเชียร์บอลอย่างมีความสุข นะครับอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป นะครับชีวิตต้องดำเนินต่อไป นะครับ ก่อนเบรกทีมชาติมันก็จะนานๆสักหน่อยมันจะเหนื่อยล้านะครับมันจะแบบ ท้อน้อยอกน้อยใจนะครับการคาบ้าน นะครับก็ไม่เป็นไร นะครับหนูขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เข้าใจครับคำว่าคาบ้านเนี่ยบางทีพูด เบาๆก็เจ็บ คาบ้านเห็นไหม คือ บอลมัน อย่าให้พูดเลยนะฮะ พูดแล้วโมโหห่วยแตก บอลแบบ บ้าบอ คาบ้านอย่างนี้แล้วแบบมันไม่ได้ เอาหน้าไปที่ไหนถามดิคาบ้านอย่างเงี้ยบ้าบอ ฮะ อุตส่าห์ส่งใจเชียร์นำเขา 2-0 แล้วดูดิกลับมาแพ้บอลมา 3-2 เอเวอร์ตัน คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง สู้ๆนะเอเวอร์ตันสู้ๆนะ อย่าคาบ้านบ่อยนะเอเวอร์ตันนะเข้าใจไหม <laughs> อ่ะ <coughs> วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับคลิปแค่นี้นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันให้ขอบคุณทุกความรักขอบคุณทุกความเมตตา นะครับก็สนทนาภาษาฟุตบอลก็สนุกสนานเฮฮาปฏิกิ้มไปนะครับอย่าไปซีเรียสอย่าไปอะไรกันมันนักหนานะครับฟุตบอลมันแพ้มันชนะเดี๋ยวเราก็เตะกันใหม่เดี๋ยวก็เชียร์ใหม่เนาะ ฝากกันด้วยนะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ให้หนูด้วย นะครับขอบคุณมากๆหวยใกล้จะออกแล้วใครกด Subscribe ขอให้ถูกรางวัลนะแล้วก็เดี๋ยวมาพบกันนะครับในค่ำคืนนี้มาดูกันว่า หลังเกมมันจะเป็นยังไง อ่ะ นะฮะ ก็จะจากกันไปบางคนบอกว่า พี่โก้ฟันธงให้หน่อยอ่ะ วันนี้นะ ฮะย้ำก่อนหนูไม่สนับสนุนให้การพนันนะ แต่ถ้าถามหนูว่า เด็ดเด็ดวันนี้แบบเด็ดขั้วเลย นะฮะไบรตัน แอสตันวิลล่า ลิเวอร์พูล นี่เด็ดจากขั้วเลยสดแบบเด็ดจากขั้วเลย นะฮะถ้าคุณไม่มั่นใจกับปีศาจแดงนะครับ เพราะว่าปีศาจแดงก็เพิ่งแพ้มาก่อนเบรกกินแพ้ใครวะ เดี๋ยวนะ จำได้ว่าแพ้ใครสักทีมนี้แหละแมนยูอะที่แบบ แพ้ 3-0 ด้วยแพ้คาบ้านเดี๋ยวนะ แพ้ใครวะ ช่างมันเถอะนะถ้าไม่มั่นใจแมนยูก็แอสตันวิลล่านะครับ ไบรตันแล้วก็ลิเวอร์พูลแต่แมนยูมันแพ้ใครวะคาบ้านเนี่ย เดี๋ยวขอไปนึกก่อนเดี๋ยวคืนนี้เจอกันแพ้ใครวะเนี่ย คิดไม่ออก